สวัสดีครับ พวกเราเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ทีมบุญชูครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอหุ่นยนต์ถอดประกอบล้อในรายการ ที พี เอ Robos Competition สองพันสิบห้า นะครับ อ่า วันนี้ก็เราก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับ จุดแรกนะครับที่เราจะนำเสนอก็คือ จุดที่เป็นจุดหมุนนะครับ ที่จะใช้เราหุ่นยนต์เราจะแบ่งเป็นฝั่งที่ถอดและฝั่งที่ใส่ ด้านใส่นี่รองงบอยู่ครับ ด้านด้านด้านแต่ด้านถอดครับผม ก็เราไปดูส่วนแรกกันเลย ส่วนที่เป็นตัวหมุน หรือเป็นไอเป็นเป็นส่วน rotate ของเรา ส่วนแรกก็ตัวที่เป็นตัวขับเคลื่อนในการหมุนของหุ่นยนต์ตัวนี้มันคือ servo ตัวเล็กครับผม เป็น servo ตัวมีเกียร์ เดี๋ยวเราจะแสดงให้ดูนะครับ อ่าครับผม อันนี้เป็นการหมุนทวนเข็มนะครับ มันหมุนได้ทั้งสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ วงกลมรอบหนึ่งหมุนได้เลย อ่า หมุนกลับตามเข็ม อาจจะมีการขัดข้องของกลไกเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะปรับปรุงหลังจากที่เรานำเสนอไปแล้วครับ อ่า อันนี้เป็นส่วนของการหมุนเพื่อเป็นถอดฝั่งหนึ่งแล้วก็หมุนเพื่อล้อไปใส่ฝั่งหนึ่งครับผม ส่วนต่อไปที่เราพูดถึงก็คือ ส่วนในการขับเคลื่อนหน้าและหลัง หุ่นยนต์ตัวนี้เดินหน้าเดินหลังได้ เอ่อ ระยะเท่าไหร่เนี่ยครับ ก็เอาหน้าแปลนไปทาบกับ เพื่อเอาเราที่เราเดินหน้าถอยหลังเนี่ย เพื่อไอ้จุดที่เราวางหุ่นเนี่ย ระยะมันจะห่างกับล้อช่วงหนึ่งเพื่อเอาไอ้หน้าแปลนของตัวตัวตัวหุ่นเนี่ยไปทาบกับล้อ ในในขณะที่เราดึงดึงดึงล้อมาหมดแล้วเนี่ยปุ๊บเราจะใช้โช้ค pneumatic เนี่ยงับแล้วก็ถอดมันออกมา เดี๋ยวเราจะแสดงให้ดูนะครับ อ่า เราเดินหน้าถอยหลังให้ดูก่อนกลไกที่ใช้ในการขับเคลื่อนนี่เป็นมอเตอร์ ดี ซี เป็นมอเตอร์กระจกนะครับผมก็ขับเคลื่อนบนรางโซ่ ก็เคลื่อนที่ได้สุดระยะเลยของมันไม่มีการขัดข้อง อันนี้เรา test มาแล้ว อ่า ทีนี้เราก็จะหมุนให้มันตรง แล้วก็ชนกับหน้าแปลนเพื่อดึงล้อออก อ่า โอเคครับ ในส่วนนี้เราจะสมมติสถานการณ์ว่าเราถอดน็อตล้อหมดแล้ว ซึ่งเราในอนาคตเนี่ย หลังจากที่เราได้ทุนสนับสนุนมาแล้วเนี่ย เอ่อเราจะทำขาเพื่อวางบล็อก แล้วก็มีแบริ่งยื่นเพลาออกมาเพื่อขับ ให้มันหมุนน็อตล้อออกครับสี่ตัว แล้วก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะทำคล้ายๆกัน ก็อีกประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ